สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมโยกังยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผม ก็มี ผู้ชมนะครับผมสอบถามกันมาเรื่อง ไอเทมที่ตกบนพื้นนะครับเราสามารถมองดูกันได้ยังไงนะครับผม เออตอบง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับผม กด Alternate ค้างไว้นะครับผม Alternate นะครับผมทางด้านซ้ายมือนะครับผม นะทางด้านซ้ายมือนะครับ โอเค นะครับผมเห็นไหม นะครับ Alternate ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าหินที่ตกคือหินอะไร นะครับผม Alternate ทางขวาไม่ได้นะครับผมทางซ้ายได้อย่างเดียวนะครับผม เห็นไหมครับ สังเกตดูที่ไอเทมนะครับ เนี่ยตรงไอเทมนะครับผม นะ ไม่นั้นเราต้องเอาเมาส์ไปชี้ครับ นะครับ เนี่ย แต่มอเตอร์บังนะเออมันก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนั้น สำหรับคนที่สงสัยนะครับ Alternate นะครับ ALT นะครับผมนะอยู่ใกล้ Space Bar นะผมเก็บไว้แล้ว นะครับ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับคลิปนี้เราก็มาแบบสั้นๆนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับผม ไปละ